ชิมชิม อันนี้ให้
กรรมการหลังกล่อง
เอาให้คิว react
กรรมการหลัก
เป็นไง
อืม
นี่มันถ่ายตรงหน้า
อร่อยอ่ะ
นี่ฮะต้องกินคำที่สองเลยดู
ไหน
ใช้มือนะครับ
เราล้างมือแล้วนะคะทุกคน ยก
ใช้มือเลยอร่อย
หลังจากถ่ายคลิปเสร็จทุกคนก็จะประมาณนี้หิวกันมาก
หิวโหยอ่ะ
อาคิวลองกินของเตย
วันนี้ทำกับข้าวถูกใจแม่ทั้งสองอย่างเลยข้าวผัดก็อร่อย่นะ
นี แต่จริงๆมักกะโรนีไม่สุก เป็นไง
เรื่องนี้เขาว่าไม่น่าเข้ากับข้าวผัด
ที่หนึ่ง
น่าสงสัยมากมึงทำอะไรกินเนี่ย
โอ๊ยตักใส่จาน
มันอร่อยก็แม่บอกแล้ว
ไม่เป็นไรเราแดกกันเอง โอ้ไม่มีอะไรค่ะ
ต้องดูไก่ด้วย
อุ้ยหล่น
อืม
ตายหล่นนะคะ
แหม่
แล้วตกลง
อู
แม่แม่ไม่ได้กินอ่ะ
้ ไม่เป็นไรบอกแม่ไม่ลอย
ถ้าเกิดจะเอาจริงๆนะ ฝั่งเนี้ยมันแลติดรสชาติไปหน่อยนะ
อืม แล้ว
มันแล้วแต่ไงแล้วแต่คนชอบ
มักกะโรนีมีรสชาติยังไงบ้าง
มันอร่อยว่ะ
มันออกมันๆนะ แต่แค่มันแบบ
ไม่ค่อยสุก
อืม
มันยังไม่นิ่มพอ ตอนนั้นจริงๆเรา
แต่
แต่หัวกูว่า
แต่ไก่เนี่ยมันเหนียวไปหน่อยคือไม่เข้ากัน
แหมคุณจะไม่ให้เนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้ตกเนี่ย
เอออันนี้มันหวานไปหน่อย
ใช่เพราะใส่เพราะใส่หวานนำ
ไอ้สัตว์นี่
อร่อยแล้ว
อ่ะบ๊ายบายกับทุกคนบายกล้อง
ก็ถือว่าเก่งนะทำครั้งแรก
บ๊ายบาย